มาต่อกับเกม อาร์ วี ครับ mode Abyssal เช่นเคยนะ วันนี้แหละเราจะต้องชนะกับเขาบ้างนะครับ อ่า ตานี้ผมสุ่มได้ mganga นะครับ ในทีมก็มีเตียวเซียนนะ มีคาเฟนี มีอิกนิด และอีกตัวหนึ่งก็คือหมอหมอผีจินนานะครับ มาเซ่ <laughs> รอบนี้เราจะต้องชนะครับ ท่องว่าชนะชนะชนะ มันคนเรามันไม่แพ้ทุกวันหรอกนะใช่ไหม มันต้องมีชนะบ้างแหละ ฝั่งตรงข้ามมีมาลอดนะครับ มีลอเรียลมีแวนนะ มีตัวอะไรวะเนี่ย ตีลี่นะครับ อีกตัวก็คือเอลซูนะ ทีนี้ mganga เนี่ยมันสามารถฮิลเลือดตัวเองได้นะครับ แล้วก็ยิ่งตียิ่งแรงนะ ถ้าศัตรูติดสถานะนะครับ ก็ค่อนข้างเล่นง่ายอยู่นะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้เริ่มต้นเล่นเกมนี้นะ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ย น่าจะเล่นเป็นกันแล้วแหละ <laughs> อ่า ป้อม ป้อมยิงเราเฉยเลยวะ
An ally has been defeated.
ทีมผมนี่เมดปลาไปแล้วกี่ตัวเนี่ย สามแล้วใช่ไหม สามหรือสี่
ทางที่เราเลือกเดิน ล้วนมีจุดหมายเดียว
ฝั่งนู้น carry สามตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่าง carry สามกับ mage สามฝั่งไหนจะชนะนะ แต่ฝั่งนู้นมีแทงด้วยอะ แวน เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ไหว มาหลอด อีอาเตียวเซียนจัดการแล้วจ้า เป็นไงล่ะแวน วิมานาหมด โอ้โหเราเรียกเราคิวไปสองนะ ตายไปหนึ่งแล้วก็ซับสองครับ เฮ้ย โห อันติ อันติตีลี่นี่ยิงอย่างไกลอะ ยังไง ยังไง เฮ้ย เราเรียกจะตายแล้ว ฮิวได้ไหม ฮิวได้ไหม เป็นอะไรวะ แวน แวน อืม โดน โดนคาเฟนี่ลาดไปเร็ว มาหลอดยังไง ตีป้อมนะทุกคน อย่าลืมตีป้อมนะ อย่าเพิ่งคิวตัวอื่นนะ เน้นป้อมก่อนทุกคน เอาฝั่งนั้นตายหมดเลยวะ พี่แววชนะมาแล้วทุกคน ทำไมเรารู้สึกได้ถึงรังสีแห่งการชนะไม่แน่ใจนะครับสำหรับเกมนี้ ให้ฉันได้สะกดคำว่าชนะบ้างเถอะ
An enemy has been defeated.
โอเค ตอนนี้มาเกงก้ากำลังค่อยๆย่องไปนะ เดินยังไงโยกเยกโยกเยกนะ จริงๆมาเกงก้ามัน remodel นิดนึงใช่ไหม ตอนแรกรู้สึกมันจะมีความบ้องแบ๊วกว่านี้นิดนึงนะครับ สำหรับ อ่า skin แรกอะ skin ปกติอะครับ ที่ไม่ได้เปลี่ยน ที่ไม่ได้ใส่ skin อะ แล้วก็มาอัปเกรดให้ดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะ ตีป้อมก่อนทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีป้อมก็ได้ อีตีรี่โดนไปเลย อีแวน อืม อี ถ้าสองนี้มันสามารถฮิวเลือดตัวเองได้ด้วยนะ ถ้าโดนคีย์ฝั่งตรงข้ามหรือโดนฮีโร่ฝั่งตรงข้าม อีแวนหนีไวไป มาหลอด มา ยังไง ยังไง <laughs> แล้วเป็นแทง แทงนะ แทงให้เพื่อนนะ แต่เพื่อนไม่ตามด้วยนะ <laughs> พอแทงให้ก็เดี๋ยวโดน อื้อหือ เอลสุ หลบก่อน คานอยเชื่อว่าเอลสุไม่เห็นเราครับตอนนี้ <laughs> นี่ อีกทีก็ นี่แน่ เอาละ ป้อมแตกแน่ ป้อมแตกแน่ ทุกคนเน้นป้อมนะ อย่าเพิ่งตีคนอื่นนะ เอ้า ทำไมคาเฟนีไปอยู่ข้างนอกอะ มาช่วยกันยิงก่อนสิเว้ย เนี่ย ถ้าคาเฟนีมาช่วยยิงนะ ไอ้คาเฟนี เออ คาเฟนีมาช่วยยิงนี่คือป้อมแตกนานแล้วนะ โอเค ชนะสะกดยังไงนะ ชอช้างหนึ่งสระ <laughs> victory โอเคครับ แต่จะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เรานี่แหละเป็นคนทำป้อมแตก <laughs> เอ้า คาเฟนี่ได้เฉยเลย แต่นางไม่ได้ช่วยยิงป้อมเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับเราได้ที่สี่ ไหนๆก็ชนะแล้วนะ ขอต่ออีกตาแล้วกันนะครับ รอบนี้ผมสุ่มได้ยุยนะ วันก่อนเล่นยุยแบบสุนัขไม่รับประทานเลย แต่รอบนี้ขอมาแก้มือหน่อยละกันนะ
สู้กับศัตรูไปด้วย
ฝั่งผมนะครับ มีคริซซี่นะ มีแก๊ก มีเฮเลนเหรอ แล้วก็มีบอนนี่นะครับ เมดนี่ปาเข้าไปครึ่งทีม <laughs> แต่ไม่เป็นไรเรามีแก๊กไง แก๊ก ถ้าแก๊กดึงแม่นนี่คือช่วยทีมได้เยอะมากๆเลยนะ แก๊กเหมือนหัวเรือหลักอะ โอเคมา รอบนี้เราจะต้องคอยซับเพื่อนครับ เพราะว่า อ่า ถ้าโจมตีของ yue อะ มันเป็นโค้งงงเงาอะนะ เนี่ย อย่างเงี้ย คือมันสามารถเล็งไกลๆได้ไง ยิ่งท่าที่สองอะนะ โอ้โห อย่างไกล ต้องค่อยๆเล็งดีๆครับ ส่วนท่าสามนี่เอาไว้ผลักศัตรูเวลาเข้ามาใกล้นะ ไม่โดนด้วยวะ <laughs> ต้องค่อยๆเล็งหน่อยนะ ก็ให้ แกเป็นทับหน้าไปก่อนนะครับ เราก็ค่อยเสริมเข้าไป ต้องคิดถึงมุมเราเวลาเราเจอ yue อะ เราไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ใช่ไหม ต้องพยายามหลบ ไอ้ท่าโจมตีของ yue ไว้หน่อย ศัตรูก็น่าจะคิดเหมือนกันแหละ เห็นไหม เนี่ยมันลดเยอะเหมือนกันนะ ถ้าโดน ถ้า ถ้าโดนทุกกลีบอะ พัดทุกกลีบ มาไวโอ นี่ไงถีบเลย <laughs> ต้องค่อยๆเล็งนิดนึงนะครับ ฝั่งโน้นมีนาตยานะ มีไวโอ มีแอนเนตนะครับ แล้วมีตัวอะไรกว่า มีวิเลสนะ แล้วก็มีจอห์น บางๆเนาะ ยาว
I seek heroes of the land to join my cause.
แอนเนตเป็นไง โดนไปซะหน่อย
Dodging is futile.
ปุ๊บ อื้อหือ พอดีว่าผมออกไอ้แหวนน้ำเงินมา มันก็ได้เพิ่มมานามานิดนึงนะครับ เลยสามารถยืนระยะได้ ยาวขึ้นอีกหน่อยนะ ถ้าไม่ตายอะ หลบในพุ่มไหนก็โดน เอาสิมา นาตยา จะฉีดเราเหรอ นี่นะทีบ <laughs> เอ้า ขอโทษแก๊ก แก๊กบอกกูจะดูสักหน่อยมึงถีบทำไม <laughs> ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้นะครับ เราซับไปหกตัวแล้วนะครับ คิวศูนย์อยู่ <laughs> ขอคิวสักตัวได้ไหม อ่ะ เน็ตปิงว่ะ เดี๋ยวก่อน ดีแท็ก ตั้งแต่จับมือกับทรูอะเนาะ ไม่ได้เดี๋ยวดราม่าอีก มา พี่ได้สองคิวเลยว่ะ ดับเบิลคิว คิซี่ก็แรงอยู่นะ ชีเดียวนาตยา ถ้าเรา เอ้ามะนาว มันอาจจะหมดว่ะ ต้องตาย ต้องขอตายสักตัวแล้วมั้ง แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ ไม่ใช่วันนี้สินะ สามวันแล้วมั้ง ตัว support ตัวใหม่เข้ามาใช่ไหมครับ ชื่อมิงใช่ไหม ยังไม่เคยลองเล่นเลยอะ แล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปดูด้วยว่ามันเล่นยังไง <laughs> อย่าว่าแต่มิงเลยเข้าใหม่ใช่ไหม อ่า สจวตอะ ที่มาแทนโจ๊กเกอร์อะ อ่ะ ที่มาเป็นอวตารโจ๊กเกอร์นะ ก็ยังไม่ได้แตะเลย <laughs> ก็อาจจะได้เล่นช่วงหลังๆที่เขาเลิกคิดกันแล้วนะ ไม่เป็นไรผมไม่รีบ <laughs> เอาตายเลยวะ โอเค ฮิวเลือดให้เพื่อนหน่อย มาเซ่ ตรวจป่าให้เพื่อนครับ เพราะว่าถ้าโจมตีเรามันยิงไกลนะ และโค้งงงเงาดีด้วย มาเซ่มา อืม อุ๊ย นาตยาเกือบตายเมื่อกี้เห็นไหม ทีบ นี่ไง เนี่ย เห็นไหม มันหลบยังไงก็ ก็โดนนะ แก ไม่เป็นไร ก็ถือซะว่าเราช่วยลดพลังชีวิตของศัตรูนะ แล้วก็ให้เพื่อนช่วยซ้ำอีกทีนึงนะ ไม่ ไม่ต้องสนใจว่าใครลาดใครนะ เพราะยังไงก็ชนะด้วยกันอยู่ดีนะ อันนี้พูดดักไว้ก่อนเลยว่าจะชนะ
Affection.
ฝั่งผมคิวไว้แล้ว สิบเจ็ด ตัวแล้ว โอ้โห
Means nothing.
เฮ้ย ดวงวันนี้มาว่ะ หลังจากที่แพ้มา <laughs> สองวันติดๆนะ ไม่กล้าโชว์ประวัติการเล่นเลย
I command you to forget what
มาต้องกู้คืนหน่อยละ วินเรทจะได้เพิ่มมั่งนิดนึงก็ยังดี
Iron Storm!
มา มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตีป้อมให้ทุกคนสู้ไปเลย ไม่ต้องห่วงทางนี้ ขอแค่ป้อมอย่ายิงเราก็พอ ก็จะว่าไปฝั่งเราไม่ได้มีแครี่เลยนะ เมททั้งนั้นเลยนี่หว่า มีซับสอง โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตีป้อมให้ทุกคนไม่ต้องห่วง เราจะเอากรีบพัดตีทีละนิดทีละนิด ยอนยังไงยอน เราจะตีคีบให้ <laughs> เอ้ยคีบ เราจะตีป้อมให้อีกแล้ว เอ้า ไปไหนหมดแล้วล่ะ ไวโอ ไวโอ อย่า นี่ถีบเลย ต้องมาเติมเลือดแน่ๆนี่ไง วีเลสมาแล้ววะ เนี่ยถ้าฝั่งนายออกต้านเวทนะ รับรอง เราเจาะไม่เข้าหรอก
Forget what just happened.
พวกนายไม่ออกต้านเวทไง มันก็เลย กันพลังของพวกเราไม่ได้เนาะ ตีป้อมตีป้อมไอ้ป้อมมันยิงเราอะ อีเอาย้อนหนีได้ ทีอืม ยิงก็ยิงไปมา อีกนิดเดียวเองทุกคนอีกนิดเดียวทุกคน ไอ้ฮิงชนะสองตาติด <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี สำหรับเกมนี้นะครับ เมจชั้นสูงเลยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ปรมาจารย์เมจนะ คริสซี่ได้นะครับ แล้วเราได้ที่เท่าไหร่ ขอดูหน่อย ที่สอง